สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ พบกันยามเช้าวันศุกร์นะคะ ที่ 29 สิงหาคม พศ 2568 ค่ะ นี่ สวนตากับยายค่ะ สวนตากับยาย มีสระน้ำ มีผัก มีผลไม้ค่ะ มะนาว มะพร้าว มะละกอ ขนุน บวบ ต้นหอมผักชี มะม่วงนะคะ เต็มไปหมด นี่ นัดเสี่ยตินมาที่นี่แต่เช้าเลยค่ะ อ่ะพ่อมันจะแฉะ มันจะแฉะ
ฮะ
พอแล้วจอด อ๋อใช่
ปล่อยสระนู้นเลย
เออ ลืม บรรยากาศ อากาศดีมากเลยค่ะ มีกระท่อมมาให้คนกรีดยางมาพัก เปิดให้น้องด้วยลูก นี่วันนี้พ่อจะพามาปล่อยปลา ไม่รู้จะลงปล่อยได้ไหมนี่ลูกๆ อี
ตายดิ
ตายไหม มีตายด้วย
ตาย
มีตัวไม่ตายด้วย
อันนี้ตายหลายตัวเลยอ่ะ
นี่ โอ้
มีตายไหมอะ
เดี๋ยวไปดูก่อน
มีตายครับ
ยังไม่ตาย
ไหนไปดูที่ปล่อยสิ ดูที่ปล่อยสิคะ
นะครับ
ยื่นถุงให้พ่อค่ะลูก อ่ะ ให้พ่อแกะค่ะ
ลงมาไหม ลงมาทีละคน
ยอมลง
พ่อพามาปล่อยปลา เช้าเลย โอ้มันน้ำมันจะล้นสระแล้วตัว
น้ำมันใกล้ถึงแล้วอ่ะ
ครับ หนูวางไว้พื้นก่อนก็ได้ครับ
นี่ยืนดีๆเลยนั่งลงตรงนี้เลย เออเอาปล่อยตรงนี้แหละ โอ้ตายหลายตัวอยู่ ปลาอะไรนี่
ปรากฏอันนี้ปรากฏ
ปลากด
มาน้องมาแล้ว
เอา ไปขึ้นไป
ได้ไหม
ขึ้นไป มา
นะอิงอุ่นมา
อันนี้ปลาอะไรนี่ก็ปลากดป่ะ
อันนี้ก็ปรากฏตายหลายตัวเลย
ซื้อมาแต่เมื่อวานครับ
พี่ออมเชือกรองเท้าค่ะลูก
มาตาตาลงมา
ตาตาลงไปแล้วครับ ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานก็เลยตายเยอะเลย
มา
เมื่อวานพาตะลอนไปฮอดบุรีรัมย์
โอ้ย
ปลานิลยังรอด
จับถุงดีๆ
มันมีปลาตรงนั้นนะระวังด้วย ตาตา จับถุงขึ้น
ไม่เป็นไร
จับดากขึ้นครับ
อึบ
ไป
ปลาเยอะมาก
ตายหลายตัวเลยครับ
ได้หลายตัวเลย
ต่อไปพี่อิง
ปลาดิ้น
ต่อไปพี่อิง
ขึ้นไป
พี่อิงดึงกางเกงขึ้นหน่อยค่ะลูก มันจะเปื้อนนะ
ไปขึ้นไปเลย อึบ ยุงเยอะ
ดึงกางเกงขึ้นแหมคะ ดึงใส่หัวเข่าใช่ค่ะ นั่นแหละ พี่อ้อมแกะยางยืดรอพ่อหน่อยค่ะลูกนี่ถุงนี้ ตาตาเหยียบต้นพริกยายครับถอยไปอีกนิดนึง
ยายปลูกพริกเอาไว้ค่ะ
ค่ะยายปลูกพริกไว้ อันนี้ปลานิลมันโตแล้วเลยไม่ตายปลานิลเยอะเลย
ลงมา
นั่งลงค่ะ
ปลากดกับปลานิลอ่ะมันจะไม่กัดใช่ไหม
เอาเลย วางให้มันถึงน้ำดิลูกให้มันถึงน้ำเลย นี่ปลานิลตัวใหญ่
อ้าวขึ้นไป ขึ้นไปค่ะเอาทีนี้พ่อปล่อยค่ะ
นี่ปลาอะไร ปลาหมอ
อันนี้ ปลาหมอ
อันนี้ปลาหมอ
ปลาหมอ <laughs> ไม่ใช่ปลาหมอคางดำนะปลาหมอเทศ เอาสวดมนต์พร้อม
นี่ น่ากินยังเลย
แกะยังยืดเลยค่ะพี่ออม
ให้อิงกินอันนี้แหละ
ปลาหมอคางดำ
ไม่ดำ ปลาหมอเทศค่ะ
ไป
ไป เลย
โอ้ปลาหมอแข็งแรงดิ ไม่มีตายสักตัวเลยอะ อู้ ปล่อยปุ๊บหายเลยอ่ะ
<laughs>
ไปอ่ะหลาเลยปลาหมอไหม
ไปอาดลาด ไปอาดลาดเลย
เหลือกี่ถุงลูก
เหลือถุงเดียวค่ะ
สาม
อ๋อเหลือ3นะคะ
อันนี้ก็ปลานิลเหรอ นี่ปลาหมอเหรอนี่ปลาหมอเหมือนกัน
ปลาหมอปลาหมอ
พูด
ปลาหมอค่ะอุ้ย
ไปเหยียบถุงแหม
ต้าต้าอย่าเอามือปัดเสื้อนะครับเสื้อจะเปื้อนครับ ในรถมีผ้าไหมลูกเอาผ้าเช็ดมือนะทิชชู่พ่อหน้ารถมีทิชชู่ครับผม
ไป
อ้าว
โอ้ปลาหมอมันไปเร็วมากเลย
ไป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 เจอน้ำใหม่ ถ้าอยากเจอน้ำใหม่
อ้าวนี่ทำไมไม่ไปเนี่ย มาออย่างตรงนี้นี่ฮะ
ปัดไปปัดไป
ไป ไป
<laughs>
ไป
ตาครับไปเช็ดมืออิงอุ่นไปเช็ดมือทิชชู่อยู่หน้ารถพ่อค่ะ เช็ดมือไปลูก
ไป
เอาไม่ไป
เจอน้ำใหม่เย็นหรือเปล่า
ยังปรับไม่ได้หรือเปล่า
เกี่ยวปะ
เกี่ยวเกี่ยว อีกสักหน่อยก่อน ดึงทิชชู่ให้น้องหน่อยค่ะลูก ดึงทิชชู่ให้น้องหน่อยนะคะ พ่อเอากับลูกแล้ว ลูกเปิดถุงรอแล้ว
มา อันนี้ปลาดุกอุย
ปลาดุกอุย
อู้ปลาดุกไม่มีตายอ่ะ
โอ้แข็งแรงแข็งแรงปลาดุกแข็งแรง
ดุกอุยรัสเซีย
ไหน ก็น่ะ ก็น่ะก็น่ะ
อืม อืม
อู้กระโดดอย่างเร็วเลย
อืม
เอาเหลือหนึ่งตัว
โอ้
ไปอย่างเร็วเลย
เฮ้ย
สาธุอ้าวไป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 เด้อ ไปไป นี่รีบโตเจตินบอกว่าปล่อยปลาทำบุญ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำล้นปลาก็จะไปหมดเพิ่นวะ
ไม่อยู่หรอเดี๋ยวไปนู่นแหละ
<laughs>
ไปกับนี่แหละ
ไปไหนไปสวนเขาใช่ไหม
ใช่ ลูกใส่ถุงไว้
บ๊ายบายค่ะ